สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องยามมื้อเช้ายามมื้อเช้ามื้อเช้านี่ก็ไปส่งเจสสิก้าหม่องเก่าล่ะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่ายวิดีโอหรอกมันสิถ่ายดูหลายมันสิน่าเบื่อเนาะ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดลาบปลาพี่น้อง จักปลาอีหยังดอกก็ซื้อมาแต่ว่ามันอยู่ในช่อง มันเป็นปลาเขาเอิ้นว่าปลาแช่แข็งอะนะพี่น้องปลาแช่แข็งก็สิมันสิมีปลาแช่แข็ง เนื้อแช่แข็งไก่แช่แข็งหมูแช่แข็งจังซี่นะพี่น้องก็สิไป frozen ไว้แล้วเขาก็สิขายเนาะเขาซื้อมาแพ็คหนึ่ง4 ปอนด์กว่าๆนี่แหละมันสิเป็นปลาที่เขาแล่ เนื้อแล่หนังออกนะพี่น้องเหลือแต่ตอนมันจังซี่ข้อยสิมาลาบพี่น้องข้อยมาลาบสองตอน ตอนนี้ก็แช่น้ำไว้ก่อนเพราะว่าข้อยเอาออกมาเมื่อคืนนี่ มันบ่ละลายดีปานใดข้อยก็เลยมาแช่น้ำพี่น้อง อันพอดีนะ <laughs> ข้อยน่ะเป็นคนมักเบิ่ง เรื่องราวประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์พี่น้องข้อยมักมักจักข้อยเป็นหยังสงสัยข้อยเป็นคนโบราณมาเกิด นั่นเนาะอัน กะเบิ่งเรื่องว่าวัฒนธรรมไอ้หยังเขาเอิ้นว่าภาษาพี่น้องเบิ่งเรื่องภาษาของไทย PPS เนาะไทย PPS บ่ <laughs> นั่นล่ะ เรื่องภาษาเนาะว่าอัน ภาษาไทยนี่มันมาแต่ไสจังซี้เนาะข้อยเคยเว้าอยู่ได้พี่น้องในคลิปไอ้คำก็ลาวสองคำก็ลาวเนาะสมัยตะกี้ผู้ใดอยากไปฟังก็ไปฟังได้พี่น้องจักมันอยู่ไสล่ะล่ะของปีข้อยเฮ็ดมาโดนแล้วมันบางเทื่อมันก็หาบ่เจอล่ะพี่น้องไปหาเบิ่งอยู่ใน playlist ละกันเนาะปัญหามัน ได้เอาใส่ไว้นะ ว่าคนไทยนี่เฮาอพยพมาจากไอ้ลุ่มแม่น้ำเหลืองแต่ไอ้ประเทศจีนตอนล่างนะอพยพมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะข้อยก็เลย มาถึงบางอ้อว่าซั่นซะพี่น้องว่าเอ้า ประเทศอื่นๆที่มีคนไทยไทยดำไทยพันธุ์ไทยผวนไอ้ เผ่าไทยต่างๆนี่เป็นหยังคือบ่ได้เจริญบ่ได้เป็นหยังคือบ่ได้เป็นประเทศนะพี่น้องเพราะว่าหยังผู้เดียวเพิ่น <laughs> เป็นการเป็นงานแฮงนะ อันก็มาคิดเบิ่งก็สังเกตเบิ่งเนาะว่าประเทศอินเดียประเทศเวียดนามประเทศจีนอิหยังก็สิมีคนไทยที่เว้าภาษาลาวน่ะพี่น้องเว้าง่ายๆภาษาลาวอัน นิ้วโป้งอิหยังจังซี่นิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยอิหยังจังซี่เนาะ ก็สิเป็น หรือว่าสิออก สำเนียง เป็นคำเดียวกันล่ะพี่น้องแต่ว่าเป็นคนละสำเนียงว่าซั่นซะคือจั่งภาคเหนือกับภาค Isaan จังซี่ล่ะง่ายๆนะพี่น้องเนาะ ประเทื่อนี่อัน เขาก็ยังมีซุมื้อนี้เขาก็ยังมีเว้าภาษาอัน Isaan อยู่พี่น้องกินข้าวเหนียวเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเอาควายไถนาคือบ้านเฮานั่นล่ะ สมัยนี้เขาก็ยังเอาควายไถนาอยู่เลยพี่น้องแถวแถวทางพุ่นน่ะนะ มีการเก็บอาหารถนอมอาหารมีการฟัดข้าวฟัดหยังคือคนไทยเฮานั่นล่ะพี่น้องเพราะว่าเฮาน่ะมันเป็นเชื้อสายเดียวกันว่าซั่นซะมาแต่หม้องเดียวกันมีอัน คล้ายๆว่าสมัยแต่กี้เขาก็เจ้ากับปกครองโดยกษัตริย์เนาะไอ้ ปกครองโดยกษัตริย์นั่นล่ะ บัดเทื่อนี่อัน คล้ายๆก็เป็นหัวหน้าหมู่หัวหน้ากลุ่มหัวหน้าประเทศนี่ล่ะประมาณนี้เขาก็เอิ้นง่ายๆเป็นกษัตริย์นั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ เป็นหยังเขาคือบ่ได้เจริญคือประเทศไทยนะปะนี้ในความคิดเบิ่งแล้วก็พิเคราะห์นะพี่น้องว่า อันคันผู้ใดได้ไปเบิ่ง อิหยังล่ะคันผู้ใดได้ไปศึกษาดีๆนะสิมีไอ้ อิหยังเนาะกษัตริย์สามพี่น้องอะนะ อพยพลงมานะพี่น้องเพราะว่าเขา ประเทศไทยนี่เนาะอันมาพร้อมกษัตริย์ว่าซั่นซะพี่น้องคือจัง มันจะมีไอ้อิหยังล่ะเขาเขียนไว้สมัยแต่กี้นะว่าอัน เขาอพยพลงมาอันถือพวกจีนลุกลานนะพวกไอ้กลืนกินประเทศประมาณนี้นะพี่น้อง ถือคนจีนกลืนประเทศนะพี่น้องลุกลานรังแกอิหยังประมาณนี้ล่ะ ก็อพยพลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะพวกอพยพลงมาก็มีนะพวกอพยพไปทางจีนก็มีพวกอพยพมาลงตามแม่น้ำเหลืองอะนะพี่น้องแม่น้ำดำแม่น้ำเหลืองนี่ล่ะ อพยพลงมาอัน มาฮอดเมืองมาฮอดลงมาเรื่อยๆเนาะตามแม่น้ำโขงลงมาตามแม่น้ำส่วนมากเขาสิใช้เรือสมัยแต่กี้บ่มีรถ เขาสิใช้เรือใช้อิหยังซี้เนาะอัน ใช้เรือใช้ ย่างลงมาตามนำแม่นงแม่น้ำจั่งซี้นะพี่น้องเนาะ หม้องใดสมัยที่คนแต่กี้เขาสิอาศัยอยู่ใกล้แม่น้ำหม้องใดมีแม่น้ำหม้องใดมีหนองมีหยังซี้คนก็สิไปตั้ง บ้านเรือนอยู่ไปปลูกผักปลูกหญ้าเอาน้ำรดจั่งซี้นะพี่น้อง สมัยแต่กี้บ้านข้อยบ้านกุดหวายข้อยอยู่บ้านกุดหวายนะพี่น้อง ข้อยก็อันหมู่บ้านข้อยมันก็สิมีหนองเนาะเขาเอิ้นว่าหนองกุดหวายเนาะซุมื้อนี้อันมันบ่ได้เป็นคือเก่าแล้วล่ะสมัยแต่กี้มันสิเป็น หนองนะหนองธรรมชาติพี่น้องสมัยแต่กี้มันเป็นหนองธรรมชาติบัดนี้คนก็สิหากินหาอยู่เพราะว่าคนเรามันบ่ได้ไอ้ ทันสมัยคือซุมื้อนี้ว่าซี้ซะบ่ได้ปลูกพืชเป็นเศรษฐกิจซื้อขายอิหยังกันจั่งซี้เนาะก็สิปลูกพอได้อยู่ได้กินจั่งซี้เนาะ ก็สิใช้น้ำหนองนั่นล่ะมารด สวนรดรั้วบัดนี้ก็ในการทำมาหากินก็ไปสอนกุ้งสอนปลาตกปลาตกเบ็ดอิหยังซี้นะพี่น้องมันก็เป็นวัฒนธรรมการใช้ชีวิตของคนไทยเรามาแต่สมัย ได้แล้วล่ะหรือว่าทุกคนนั่นล่ะเพราะว่าสิใช้ ชีวิตในแม่น้ำซะส่วนมากเพราะว่ามันและหม้องอาหารการกินมันสิอยู่นำแม่น้ำเนาะน้ำกินน้ำใช้น้ำสอยอิหยังซี้เนาะเวลาขุดบ่อขุดหยังเฮ็ดน้ำสรงน้ำสร้างมันก็ มีน้ำว่าซั่นซะเนาะบัดเทื่อนี้อัน ก็เป็นหยังเมืองไทยคือเจริญบัดนี้พี่น้องเพราะว่าเรามาพร้อมกษัตริย์ กษัตริย์ของคนไทยสมัยแต่กี้นะอพยพลงมา องค์หนึ่งก็ไปอยู่ฝั่งลาวองค์หนึ่งก็มาอยู่ทางฝั่งไทยโน่นนี่นั่นอิหยังก็ว่ากันไปเนาะ ก็จั่งว่าประเทศไทยเรามันก็เลยกลายเป็นประเทศไทยที่มีคนไทยอยู่หลายที่สุดเพราะว่าเรามาพร้อมกษัตริย์คนที่อพยพมา เวลาเขาอพยพนี่ก็ต้องกษัตริย์เป็นคนนำอพยพมาเรื่อยๆเนาะตามแม่น้ำบัดนี้คนไทยที่อยู่ประเทศไทยมันก็เลยหลายเต็มประเทศนะพี่น้องมันก็เลยหลายมันก็เลยกว้างเป็นหยัง คนไทยคนไตไทยดำไทยหยังอยู่ประเทศอินเดียอยู่ประเทศเวียดนามอยู่ประเทศ ลาวไอ้ประเทศอื่นๆที่นอกจากเมืองไทยกับเมืองลาวนี่เป็นหยังมันคือบ่หลายจังซี่เนาะเพราะว่า เขาบ่ได้มากับกษัตริย์นะเขาบ่มาเขาสิอยู่หันว่าซั่นซะเขาสิอยู่บ้านเกิดเมืองนอนเขาจังซี่นะเขาหรือว่าเขาอพยพไปทางอื่นจังซี่นะพี่น้องเนาะนี่ล่ะก็เป็นเรื่องที่วิเคราะห์มาพี่น้องผู้ใดอยากรู้เรื่องประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ก็ไปหาอ่านนะพี่น้องที่มันม่วนเฮาก็อยากรู้ว่าเอ๊ะเฮามันมาแต่ไสวะบัดนี้หน้าตาก็คือกันล่ะพี่น้องการกินการอยู่ อาหารการกินการกินการอยู่อิหยังก็คือกันเบิดนะพี่น้องคือกันนี่หมายถึงว่าอัน ฟัดข้าวกินข้าวเหนียวตำข้าวตำหยังวัฒนธรรมการอยู่การอิหยังแต่สมัยแต่กี้เนาะแม่ข้อยก็เว้าให้ฟังเด้มันสิมีไอ้บางคนก็นับถือผีแถนบางคนผู้ใดเขานับถือศาสนาพุทธอีหลีเขาก็วาง ไอ้ผีแถนผีฟ้าอิหยังจั่งซี้ลงแม่ข้อยว่าสมัยแต่กี้เขาก็มีคือกันเด้ผีแถนผีฟ้า ข้อยยังเคยเห็นไอ้เขาเอิ้นว่าหยังเนาะอันตัวหนังสือโบราณเด้พี่น้องข้อยว่าโอ๊ยข้อยว่าอันคันแม่นข้อย บ่ฮู้ว่าหนังสือเล่มนั้นมันอยู่เรือนข้อยนะพี่น้องสมัยแต่กี้น่ะมันอยู่เรือนข้อย อันสมัยแต่กี้ข้อยยังเป็นเด็กน้อยอยู่ มันอยู่เรือนข้อยบัดนี้อันมันเป็นหนังสือกลอนลำพี่น้อง กลอนลำของแม่ใหญ่ข้อยนะ แม่ใหญ่ข้อยเอื้อยแม่ข้อยเลาเป็นหมอลำ มันก็สิมีอัน เขาเอิ้นว่าหยังมันก็สิมีตัวหนังสือเป็นตัวหนังสือโบราณนะพี่น้อง แบบที่อันอยู่ที่เขาเห็นอยู่ในอันอิหยังเขาเอิ้นว่าหยังอยู่ในอัน เขาเอิ้นว่าหยังเนาะไอ้อยู่ในอันเมืองต้นกำเนิดอะนะต้นกำเนิดไอ้ อยู่ประเทศเวียดนามหรือประเทศหยังนี่ล่ะพี่น้อง ประเทศเวียดนามหรือประเทศจีนนี่ล่ะตอนจีนตอนล่างนะที่มีคนไทยอาศัยอยู่นะ หั่นล่ะอันมันก็คือกันเลยพี่น้องตัวหนังสือคือกันเลยข้อยจำได้ <laughs> ข้อยจำได้นะพี่น้องว่ามันเป็นตัวหนังสือคือกันเลยแม่ข้อยเว้าให้ฟังว่าแต่กี้ เขาว่าคนตายนี่เขาเจ้าสิบ่เอาไปฝังเพิ่นว่าแม่ข้อยว่าเพิ่นสิไปแขวนไว้ในห้องเพิ่นว่า ไปแขวนไว้อันนี้แม่ข้อยเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้องแต่ว่าอันบางเผ่าเขาก็สิบ่ได้เฮ็ดคือกันดอกนะเพิ่นก็สิเอาไปแขวนไว้อยู่ในห้องคล้ายๆว่าเอาไปวางไว้นะพี่น้องเอาไปแขวนไว้ บัดนี้อันเป็นห้องหนึ่งเลยก็สิเป็นประมาณผีแถนผีฟ้านี่บ่จักข้อยก็บ่ฮู้เนาะ เขาสิบ่ไปเผาเพิ่นว่าแม่ข้อยเพิ่นว่า หั่นล่ะเนาะก็เป็นเรื่องราวไอ้ เรื่องราวเรื่องเก่าๆโบราณ <laughs> มาเว้าสู่ฟังอะนะพี่น้อง แฮ่งเบิ่งแฮ่งม่วนได้เรื่องไอ้ประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์เนาะ นั่นล่ะ คนไทยเฮาก็เลยเจริญรุ่งเรือง เพราะว่าเฮามาพร้อมกษัตริย์ทั้งสามพระองค์ เป็นกษัตริย์แล้วก็มีลูกอะนะพี่น้อง พ่อก็ส่งลูกไปอยู่ตามเมืองต่างๆเนาะ เมืองลาวแหน่ ไอ้เมืองทางเหนือทางใต้เนี่ย แต่กี้เขาบ่ได้เป็นประเทศดอก เขาก็อยู่นำกันนั่นล่ะ เขาบ่ได้แบ่งว่าเป็นประเทศหั้นประเทศนี้จั่งซี้นะ เขายังบ่ได้แบ่งดอกพี่น้อง เขาก็อยู่นำกันนั่นล่ะ บาดเทื่อนี้จั่งใดล่ะ หลังจากหั้นเป็นหยังเมืองไทยคือบ่ค่อยมีประวัติ ข้อยมาคิดเบิ่งอะนะพี่น้อง เพราะว่าไอ้เมืองไทยเฮาอยู่นำกษัตริย์เนาะ ไอ้หัวเนาะ เมืองน้อยเมืองใหญ่ก็มาตีกันนะพี่น้อง มารบราฆ่าฟันกัน ก็สิเผาอะนะพี่น้อง เผาบ้านเผาเฮือน พอเผาบ้านเผาเฮือนแล้ว มันก็สิหนังสือหนังหยังมันก็สิถูกเผาไปนะพี่น้อง แต่ว่าอยู่ประเทศเขาเอิ้นว่าหยังเนาะ อยู่ประเทศไอ้เวียดนามหยัง มันก็ยังมีหนังสืออยู่นะพี่น้อง แต่ว่าซุมื้อนี้ข้อยคิดว่ามันอาจจะยังมีหนังสืออยู่ก็ได้นะเนาะ แล้วก็เป็นเรื่องเว้า สำหรับมื้อนี้ก็อากาศพี่น้อง เบิ่งสภาพไปเบิ่งอากาศแหน่จักหน่อย อากาศก็ โอ้ย เป็นจั่งซี้อยู่เบิดมื้อ อันพระอาทิตย์ขึ้นนั่นบ่อยู่ 8 โมงพี่น้อง 8 โมง พระอาทิตย์ตกนั่นอยู่ 4 โมงแลงเนาะ เบิ่งสภาพอากาศทางนอกพี่น้อง โอ้ย เป็นจั่งซี้ล่ะ จักสิเฮ็ดอีหยัง จักสิไปเฮ็ดอีหยังพี่น้อง แล้วก็มันก็เป็นช่วงล็อกดาวน์นำหั้นนะ แล้วก็มื้อคืนนี่ เอาเรื่องใหม่แหน่จักหน่อย <laughs> เรื่องประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์แล้ว เดี๋ยวเว้าอันนี้ให้ฟังแหน่จักหน่อยเนาะ ซุมื้อนี้เนาะ อันประเทศอังกฤษนี่ บ่อาจจะเป็นหลายประเทศ หรือประเทศไทยก็สิเป็นอยู่บ่จักเนาะ คือคนลักของหลายซุมื้อนี้พี่น้อง ผู้ใดอยู่ประเทศอังกฤษก็ระวังดีๆเด้อพี่น้อง ขนาดเขาจอดรถไว้อยู่ในบ้านเขาน่ะพี่น้อง 6 โมงแลงมันมาลักเอาไป ก็มันไปลักเอาไปล่ะ ไปหาแบบค้นของอยู่ในรถ ของมีคงมีค่าจั่งซี้เนาะ ผู้ใดมีรถ BMW นะพี่น้อง มันก็ไปถอดกระจก เขาเอิ้นว่าอันถอดไฟกระจกอะนะพี่น้อง ถอด บ่แม่นไฟกระจก เขาเอิ้นหยังเนาะ อันถอดกระจกหูมันน่ะนะพี่น้อง เขาเอิ้นอิหยังน่ะ ภาษาอันไอ้กระจกน่ะ ไปถอดไปขายในอีบงอีเบย์สมัยนี้นะพี่น้อง จะแม่นมันระบาดเนาะ คนข้าวยากหมากแพงอะนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ละ เจอกันคลิปหน้า มีหยังดีๆ สวยๆ งามๆ สิมาเว้าให้ฟังเนาะ มื้อนี้ก็มาเว้าเรื่องประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์สู่ฟังเนาะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ